กำลังว่าจะออกไปหาปลากินซะหน่อย วางตะคัด นี่ ดูดิ ไม่ยอมไปอ่ะ เมื่อวานนี้มาวิทน้ำเรือ ฝนตกมาก น้ำมันเข้าเรือเยอะไง เลยมาวิทน้ำเรือ ก็เห็นยังอยู่ วันนี้มาจะไปวางตะคัดเพื่อดักปลา ก็ยังอยู่อีก ตรงนี้เป็นหัวเรือนะ ตรงนี้เป็นท้ายเรือ ขวดเอาไว้ลอยเวลาผูกทุ่นปลา เนี่ยเขาก็ไม่ยอมไป เมื่อวานเจอก็เอาไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ยก็ไม่ออก โผล่หัวออกมาทำท่าจะออกแต่ไม่ออกก็เลยคุยกัน วันนี้ก็เลยนอนสบายเลย ปล่อยครับ เดี๋ยวเราไปวางตะคัดดีกว่า วางตะคัดเสร็จแล้ว ยังอยู่ ยังไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวกลับมาเก็บตะคัด เดี๋ยวกลับมาเก็บตะคัดแล้วดูที่มันจะอยู่ไหม เก็บตะคัดก่อน ดักไว้เมื่อเช้า ตัวนั้นมันอยู่ป่ะ อยู่ไหมหรือไปแล้ว ไม่มีแล้วไปแล้ว อยู่ใต้ท้องเรือป่ะเนาะ ไปแล้วมั้ง ไปแล้วไม่มีแล้วไปเก็บตะคัดดีกว่า มันจะมีปลาติดสักตัวป่ะไม่รู้ถึงที่แล้ว เข้าไปในกอไม้เลย ยาวไปนู่น ถ่ายไม่ถนัด แค่นี้ก่อนเก็บแล้วค่อยว่ากัน เก็บเสร็จแล้ว ได้มาสองตัว ปลากดตัวหนึ่งปลาเสือตัวหนึ่ง พอได้กิน ตัวอ้วนดี นี่ปลาเสือ พอได้กิน ดีกว่าไม่ได้เลย แล้วโอเค ได้ปลาสองตัว ดูสิตัว ใหญ่มาก ติดโคนหนวด